เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ ก็ตามเวลาที่ไทยก็เป็นช่วงเวลาค่ำๆนะครับ แล้วผมจะต้องบอกว่าก็เจอกันในช่วงค่ำๆนะครับ ที่ดูบอลกับแนทเวทเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าที่อังกฤษตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับ ผมอยู่ที่จุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลับไทยนะครับ ซึ่งทางน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับ ก็พาพวกเรามาที่พระราชวังวินเซอร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ มีชื่อเสียงของอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้ยินว่าเมื่อวานนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพิ่งจะมาที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยมารายงานข่าวกันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้เรื่องเราจะมาคุยกันนะครับ ก็ตามคอนเซปต์รายการเราก็จะเป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะฉากหลังก็เป็นพระราชวังวินเซอร์นี่แหละนะฮะ ผมเห็น เป็นทัศนะแล้วกันนะครับของเรเน่มูเลนสตีนนะครับ ซึ่งเป็น อดีต มือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยนะครับ คนที่น่าสนใจที่น่าจะ ดึงมาเนี่ยนะครับ สมมุติว่าอโมริมไม่อยู่แล้วนะ แต่ถ้าอโมริมได้ทำต่อก็ทำไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอโมริม ไม่ได้ทำต่อแล้ว เขาก็เชียร์ไปที่ไมเคิลคาริกนะครับ ซึ่งวาเลนสตีนเนี่ยก็ให้เหตุผลนะครับว่า คาริกเนี่ยรู้ถึง ขนบของสโมสรดีนะครับ แล้วก็รวมถึง นักเตะแมนยูไนเต็ดบางคนที่ยังอยู่ใน squad เนี่ย ก็ยังรู้จักกับคาริกอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคาริกเข้ามาคุมทีมเนี่ยมันจะไม่เกิด ความไม่คุ้นเคยนะคือสุดท้ายมันก็จะมีความรู้จักมักจีกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องระบบการเล่นเนี่ยผมเชื่อว่าระบบที่คาริกจะเอาไปวางนักเตะก็คงพอจะเล่นได้เข้าใจได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่ คาริกทำมิดเดิลสโบรนะครับแล้วก็ทำแมนยูไนเต็ดระยะสั้นๆที่ทุกคนเห็นกัน 3-4 เกมนี่แหละนะครับมันก็เป็นระบบที่น่าจะคุ้นชินนะครับกับนักเตะแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างดี นะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะรู้สึกแบบไม่ได้ขัดอยู่แล้ว แล้วก็บางคนเนี่ยเชียร์คาริก ให้ทำทีมแมนยูไนเต็ดในระยะยาวด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสมมติว่าถามความรู้สึกผมเกี่ยวกับคาริก ในมุมของการเอามาคุมถาวรเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่นะว่าตรงๆนะครับเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการคุมระยะสั้น คุณก็จะเห็นว่า รุดฟานนิสเตลรอยไปคุมเลสเตอร์หรือแม้แต่คาริกไปคุมมิดเดิลสโบร สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ในระยะยาวนะครับมันก็ไม่ได้ทำงานกันต่อ แล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยความกดดันมันสูงคือแรกๆคุณก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยพอมาคุมขัดตาทัพมันดีไงนะครับผ่านไป3เกม4เกมละนะครับมันยังได้อยู่ไงแล้วก็โอเคนะครับคุม 3-4 นัดแล้วก็หมดหน้าที่ก็ไป แต่ทีนี้การคุมทีมระยะยาวเราก็จะเห็นชัดเหมือนกับ ตอนที่โอเลกุนนาร์โซชาคุมแมนยูไนเต็ดนะครับมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นมันมีความกดดันนะครับมันมีในเรื่องของ ความเข้มข้นของแท็กติกทีมคู่แข่งอีกนะครับไหนคุณจะต้องรักษาผลการแข่งขันให้ต่อเนื่องเพราะว่า คือเราเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะต่อให้จะยังไงก็ตามเนี่ย การที่คุณจะคุมทีมยูไนเต็ดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณต้องพยายามเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย กับการที่ดึงกุนซือที่ใช้คำว่าประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างไมเคิลคาริกนะครับแล้วก็จะมาคุมทีมยูไนเต็ดในระยะยาวแต่ถ้าสมมติว่าจะมาคุมขัดตาทัพสมมติว่าอโมริมไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับแล้วก็ เป็น คาริกมาทำชั่วคราวหรือทำจนจบซีซั่นอันนี้ผมโอเค นะครับก็เห็นด้วยกับโมเลนซีนเขาสื่อสารง่ายๆนะครับคือไม่ได้สื่อสารอะไรที่มันยากมาก เขาพูดในมุมแค่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งอโมริมไม่อยู่นะครับ ไมเคิลคาริกคือตัวเลือกที่น่าสนใจเขาว่าประมาณนี้ นะครับซึ่งผมคิดว่า ดูจากมาดเขาบุคลิกต่างๆการวางตัวแล้วก็การเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรคาริกเป็นนักเตะที่แฟนๆยูไนเต็ดเรารักนะโดยเฉพาะใน ช่วงที่เขาเล่นให้กับเซเลฟเฟอร์กูสันผมเชื่อว่าการเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำคุมจังหวะเกมจ่ายบอลยาวนะครับเป็นนักเตะที่มองฟุตบอลขาดคนหนึ่งเมื่ออยู่ในสนามซึ่งตอนเป็นโค้ชเนี่ยก็เข้าใจในมุมนึงแหละว่า มันก็คงจะต้อง มีมิติในการเล่น ในการคุมทีมที่ ผมไม่ได้ต่างกันมากอ่ะผมไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าเราจะเห็นตอนที่คุมแมนยูไนเต็ดไม่กี่นัดอ่ะผมเห็นเขามีความรัดกุมนะแล้วก็ไม่ได้ผลีผลามที่จะทำเกมรุกนะครับ ถ้าพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วกันผมคิดว่าตอนที่คาริกทำอ่ะ มันมีความรู้สึกของความแบบเยือกเย็นสุขุมแต่ว่าฟุตบอลมันจะมีความชัวร์นะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นใน การทีมของไมเคิลคาริกนะครับก็ประมาณนี้นะฮะที่เราคุยกันเนี่ยย้ำว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่การเชียร์ให้เขามาทำแทนอโมริมตอนนี้นะแต่ว่าสิ่งที่โมลินสตีนบอกนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าในวันหนึ่งอโมริม ต้องไม่ได้ไปต่อด้วยผลงานจริงๆคาริกเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผมผมเติมว่าน่าสนใจในการดึงมาขัดตาทัพจนจบฤดูกาลนะครับเอาละประมาณนี้นะฮะก็พยายามจะถ่ายให้เห็นนี่คือ รอบๆนะครับของพระราชวังวินเซอร์นะครับเนี่ยถ้าดูทางฝั่ง ซ้ายตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับเป็นสถานที่ที่สมมติว่าใครมาอังกฤษก็น่าจะต้องมาเยี่ยมชมดูสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่อยู่อังกฤษแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะครับแล้วก็จะกลับไปเจอกันในคลิปปกติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละครับชาวต่างประเทศเราก็มาถ่ายรูปมาอะไรกันตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ฝากไว้กับช่วงเวลาที่อังกฤษแล้วกันคลิปผมอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เนื้อหาในเพจคุณบาสก็จัดการให้ตลอดอยู่แล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ตามเนื้อหาผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเยอะมากแต่ว่าพอกลับไปที่ไทยเต็มที่แน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ ช่วงท้ายฝากเอาไว้นะครับอาริสนใจเสื้อเหย้าเสื้อเยือนเสื้อ Third ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ครับ @natjersey แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยราคาปกตินะครับแต่ถ้าเป็นชุดเสื้อเหย้าฤดูกาลที่แล้วลด 50% ทักหาแอดมินได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินพัฒน์